ครับ สวัสดีครับ พี่น้องสุผู้สุคนครับ FC ทุกคนครับ กลับมาพบมาเจอกันคือเก่าครับ ในช่องนั้นสูตรโบราณ ก็เป็นช่องคิดคำนวณครับ หาตัวเลขล่วงหน้า เฮ็ดย้อน เฮ็ดไปข้างหน้าก็จักสิผิดสิถูกครับ บ่ฮู้ครับหม่องหั้น แต่ว่าเฮ็ดย้อนหลังก็ถูกดีครับ ถูกซุงวดครับ แต่เดินหน้านี่บอกบ่ได้ สิผิดสิถูกครับ ก็คือสูตรครับพี่น้อง สูตร สูตรก็คือสูตร บ่มีหยังแน่นอนครับ ครับ คลิปนี้ก็สิมาเฮ็ดเด่น เด่น 10 หน่วยบนครับ งวดวันที่ 1 เดือน 11 2565 ครับ ชนสองสูตร แต่ว่าก็เอาสูตรแรกไปซะก่อนครับ สูตรแรกไปซะก่อน ก็แล้วจั่งมีสูตรหนึ่ง อีกคลิปหนึ่งมาตัดครับ กันเฮ็ดเทื่อเดียวเลย เฮ็ดคลิปเดียวเลย มันสิยาวครับพี่น้อง ครับ ก่อนสิเข้าไปเบิ่งสูตรก็ฝากคำเตือนจักหน่อยครับ <coughs> คำเตือน สูตรคำนวณนี้เป็นเพียงแนวทางการหาตัวเลขล่วงหน้าเท่านั้น ให้ท่านใช้ดุลพินิจในการรับชมครับ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายใดๆ ทั้งสิ้นครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกการกดติดตามครับพี่น้อง ก็ถืกใจก็ซอยแชร์ครับ ซอยกดไลค์กดแชร์ครับ กับฝากพี่น้องผู้เข้ามาใหม่ก็กดติดตามครับพี่น้องครับ กดติดตามกดกระดิ่งไว้ เพื่อรับการแจ้งเตือนจากช่อง เวลาช่องลงคลิปใหม่ๆ พี่น้องก็จะได้เห็นครับ เอาบัดนี้ครับเบิ่งสูตรกันเลยครับ สูตรก็ใส่หลักแสนครับ แสนบวกแสน บวกพันบวกพันบวกหน่วยบวกหน่วยบนครับ แล้วก็บวก6คงที่ครับ บวกกันได้เท่าใดครับมีค่าเท่ากับ x แล้วก็บวก1บวก3บวก4บวก5บวก6ครับ ก็สิได้เด่น6ตัวครับ มาหลัก10หลักหน่วยบน เนี่ยครับผมก็เขียนไว้แล้ว เพื่อประหยัดเวลาครับ มันสิเสียเวลาพี่น้องมึงในการมึงกันเลย สิเฮ็ดคลิปสั้นๆจักหน่อยครับ แสนบวกแสนครับได้6พันบวกพันได้2ครับ หน่วยบวกหน่วย ได้6ครับ แล้วก็บวก6คงที่ครับ6บวก2ได้8 8บวก6ได้14ครับ เก้า4 4บวก6ก็ได้10ครับเอา0 0ไปบวก1ได้1ครับ1ไปบวก3ได้4ครับ4ไปบวก4ได้8 8ไปบวก5ได้13ครับเอา3 3ไปบวก6ก็ได้9ครับ เนี่ยครับ งวดต่อมา3 2ตัว รางวัลที่1ออกที่32ครับ32ก็เข้าที่3 3ครับหลัก10ครับ ส่วนมากเดินหลัก10ครับในสูตรนี้ ครับงวดต่อไปครับ แสนบวกแสน ได้8ครับ พันบวกพัน ได้8ครับ หน่วยบวกหน่วยได้4ครับ แล้วก็บวก6คงที่ครับ 8บวก8ได้16เอา6ครับ6บวก4ได้10ครับเอา0 0บวก6ได้6ครับ เนี่ยครับได้6 6ไปบวก1ได้7ครับ7ไปบวก3ได้10เอา0ครับ0ไปบวก4ได้4ครับ4ไปบวก5ได้9ครับ9ไปบวก6ได้15เอา5ครับเนี่ย งวดต่อมา เลขท้าย2ตัวบน ออกที่03ครับ ก็เข้าที่0ครับหลัก10งวดต่อไปครับ แสนบวกแสนได้8ครับ พันบวกพัน ได้6ครับ หน่วยบวกหน่วยได้6ครับ บวก6คงที่8บวก8เอ้ย8บวก6ได้14ครับ เอา4 4บวก6ได้10เอา0 0บวก6ได้6ครับ ก็เอา6มาตั้ง6บวกไปบวก1ครับได้7 7บวก3ได้10เอา0 0บวก4ได้4 4บวก5ได้9 9บวก6ได้15เอา5ครับ ครับ2ตัวบนออกที่6 9 6 9งวดนี้มาบนเอ้ยมา2ตัวครับมา10หน่วยเลยครับ เนี่ยครับ มา10หน่วย งวดต่อไปครับ แสนบวกแสน ได้8พันบวกพัน ได้8หน่วยบวกหน่วยได้8บวก6คงที่ครับ8บวก8ได้16เอา6 6บวก8ได้14ครับ เอา4 4บวก6ได้10เอา0ครับครับ0 0ไปบวก1ได้1ครับ1ไปบวก3ได้4ครับ4ไปบวก4ได้8ครับ8ไปบวก5ได้13ครับ3ไปบวก6ได้9ครับ นะครับ งวดที่ผ่านมาบางหันครับ2ตัวบนออกที่06ก็เข้าที่0ครับพี่น้องหลัก10 เนี่ยครับ อันนี้ผมยกตัวอย่างมาให้เบิ่งแค่4งวด กับงวดที่5งวดที่5กับงวดสิฮอดนี่ครับ ก็คันพี่น้องอยากรู้ว่ามันเดินดีพี่น้องก็ไปเฮ็ดย้อนหลังเบิ่งครับ เข้ายาวครับสูตรนี่ แต่ว่ามันได้หลายมันได้6ตัวมันก็หลายถือว่าหลายครับ แต่ก็มีสูตรสิมาตัดอีก เดี๋ยวนี้ก็เมืองงวดสิฮอดครับ งวดวันที่1เดือน11 2565ครับ ก็แสนบวกแสน ได้2ครับพันบวกพันได้6ครับ หน่วยบวกหน่วย ได้2ครับ แล้วก็บวก6คงที่2บวก6ได้8ครับ8บวก2ได้10เอา0ครับ0บวก6ได้6ครับนี่6ก็6ไปบวก1ก็ได้7ครับ7ไปบวก3ได้10เอา0ครับ0ไปบวก4ได้4ครับ4ไปบวก5ได้9ครับ9ไปบวก6ได้15เอา5ครับ นี่ครับ งวดสิมานี่ได้6 7 0 4 9 5ตกมา10หน่วยบนครับตัวหนึ่ง เดี๋ยวสิมานำกันเลยก็ได้ก็บ่ฮู้คือกันครับ ก็ฝากพี่น้อง ก็ไว้เป็นแนวทางอีก สูตรหนึ่งครับ พี่น้องมักพี่น้องก็จัดไปครับบ่มักก็ผ่านครับพี่น้อง เป็นเพียงแนวทาง ครับพี่น้อง ก็คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ เดี๋ยวสิไปเฮ็ดคลิป อีกสูตรหนึ่งมาตัดครับ คลิปนี้ก็ ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้แหละครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ